สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎและชาวลัคนากรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn ในคลิปนี้จัดทำขึ้นเป็นพิเศษ เนื่องจากวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2569 นี้ ดาวเสาร์จะโยกย้ายครั้งใหญ่นะคะ เข้าสู่ราศีมีน เป็นระยะเวลาถึง 2 ปีครึ่ง ไปจนถึงวันที่ 12 เมษายน ปี 2571 ซึ่งอิทธิพลจากการโยกย้ายนี้จะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณอย่างไร เปลี่ยนในทางที่ดีหรือไม่ดี หรือมีสิ่งใดที่ต้องระมัดระวังหรือเปล่า เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ผ่านพลังงานจากไพ่ ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ก็รับฟังอย่างมีสตินะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ Temperance นะคะ Chariot เป็นไพ่7ถ้วยนะคะ Page of Wands King of Pentacles นะคะ 3ถ้วย 3ดาบนะคะ 3เรียงเลย Strength King of Wands แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่1เหรียญนะคะ อิทธิพลจากที่ดาวเสาร์ย้ายในครั้งนี้ ก็จะส่งผลให้ชาวราศีกรกฎมีโชคลาภทางการเงินเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเจอหนทางใหม่ๆในการทำมาหากินเพิ่ม ทำให้คุณมีเงินมีรายได้เข้ามามากขึ้นนะ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้เงินพิเศษ เงินโบนัส เงินผลตอบแทนต่างๆ ที่คุณอาจจะไปทำอะไรไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ เหมือนเป็นช่วงที่คุณจะได้ผลประโยชน์นะ ได้เงินนะ ได้สิ่งดีๆกลับมา รวมถึงอาจจะได้รับโอกาสดีๆ ที่จะทำให้คุณมีเงินก้อนใหญ่ก้อนโตก็ได้นะคะ อาจจะได้ทำงานใหญ่ โปรเจกต์ใหญ่ ได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ทำให้คุณมีผลงานที่โดดเด่นนะ พอเราทำงานสำเร็จโปรเจกต์หนึ่งมันก็ทำให้ได้รับผลตอบแทนเป็นเงินมหาศาลก็ได้นะคะ ดังนั้นถ้ามีโอกาสดีๆ ถูกหยิบยื่นเข้ามา อย่าได้ปฏิเสธโดยเด็ดขาด แล้วก็อย่ามองข้ามในโอกาสเล็กๆนะคะ เพราะอาจจะนำพาคุณไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมีโชคลาภจากผู้ใหญ่ใจดี อาจจะเป็นเจ้านายของคุณ เป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ ที่คอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ก็ขอให้น้อมรับด้วยความยินดีนะคะ อะไรที่เขาบอกเราเตือนเรารับฟังเอาไว้บ้าง อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้ฉุกคิดได้รอบคอบมากขึ้นในการทำสิ่งใหม่ๆก็ได้นะคะ อย่างน้อยๆก็ไม่ทำให้เราทำอะไรที่แบบใจร้อนวู่วามมากเกินไปนะก็ขอให้รับฟังคนรอบข้าง มันก็จะส่งผลดีกับตัวของคุณด้วยนะคะ มีดวงของการได้รับชัยชนะจากการแข่งขันจากการต่อสู้นะคะ หากมีเรื่องของการแข่งขัน การถูกประเมินผลงานนะก็จะได้รับเหมือนเป็นผู้ชนะได้รับผลสำเร็จนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงของการทดลองงานนะมีเกณฑ์ที่จะผ่านพิจารณาผ่านโปรนะคะ ได้ทำงานอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะแข่งขันอะไรช่วงนี้ชนะหมดเลย แต่ตัวเราก็ต้องมีความขยันหมั่นเพียรนะหมั่นฝึกฝนหมั่นซ้อมอย่างเช่นถ้าเป็นนักกีฬานะก็ต้องหมั่นฝึกซ้อมด้วยนะคะ ถ้าขี้เกียจซ้อมนี่ก็คงจะชนะได้ยาก มันเหมือนกับว่าความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นน่ะมันมาจากตัวของเราล้วนๆนะมาจากใจล้วนๆเลยนะคะ บางทีเหมือนจะไม่ไหวนะแต่ถ้าใจเราสู้เนี่ยทุกอย่างมันก็สามารถที่จะเป็นไปได้เสมอเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะดวงแข็งดวงแรง ไม่มีใครจะทำอะไรคุณได้ หรือคุณอาจจะมีความมั่นใจในตัวคุณมากขึ้นก็ได้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีความโลเล มีความกังวลใจ มีบางอย่างที่อยากทำแต่ก็ไม่ได้ทำสักที อาจจะด้วยความกลัว ความกังวลใจ กลัวทำไม่สำเร็จ กลัวนั่นกลัวนี่ แต่เหมือนพออิทธิพลจากดาวเสาร์มันจะทำให้คุณรู้สึกมุ่งมั่นขึ้นนะคะ มีความมั่นใจในความสามารถในศักยภาพของคุณมากขึ้นนะดังนั้นถ้าคุณคิดอยากจะทำสิ่งใด ถ้าคิดมานานแล้วนะคะนะหรืออาจจะเป็นสิ่งที่ผัดวันประกันพรุ่งมานานแล้วเนี่ยรีบลงมือทำเลย เวลามันผ่านไปไวมากนะคะมิฉะนั้นเราอาจจะเสียใจภายหลังได้ที่เราไม่ทำสักตั้งแต่ตอนนั้นนะอย่ามาเสียใจภายหลังจงทำฝันทำสิ่งที่คุณปรารถนาให้เป็นจริงให้ได้ แล้วก็ช่วงนี้โชคชะตาเป็นใจทุกสิ่งทุกอย่างมันดูลงตัว มันดูเป็นใจไปซะทุกเรื่องเลยนะคะนะก็ขอให้ลงมือทำแล้วคุณก็จะได้รับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในแบบที่คุณไม่เคยได้มาก่อนก็ได้นะคะเนี่ยอาจจะมีข่าวดีนะหรือเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นด้วยนะคะ มันเหมือนเป็นสิ่งที่เข้ามาเยียวยาจิตใจ เข้ามาทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกผิดหวังเสียใจ ท้อเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งที่ทำแต่เหมือนมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาฮีลใจ เข้ามาสร้างกำลังใจทำให้คุณกลับมาฮึกเหิม กลับมามีเหมือน เป็นพลังวิเศษนะทำให้คุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆอยากจะพัฒนาตัวเองมากขึ้นก็ได้นะคะแล้วก็มีดวงของการได้เข้าสังคมใหม่ๆได้รู้จักผู้คนมากขึ้นนะคะเหมือนโชคชะตากำลังจะนำพาคุณไปเจอคนดีๆไปเจอคนที่สามารถพึ่งพาอาศัยกันได้ support กันได้อาจจะเป็นเพื่อนใหม่ๆในสายงานที่คุณทำอยู่ก็ได้นะคะถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็อาจจะเจอคู่ค้าดีๆหุ้นส่วนดีๆที่เข้ามา support ทำให้ธุรกิจเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะเนี่ยมีดวงของการลงทุนที่ดีหรือหากคุณวางแผนจะทำการใหญ่นะคะทำสิ่งที่แบบดูยิ่งใหญ่ถ้าคุณวางแผนมาดีแล้วนะคิดมาดีแล้วก็ลงมือทำเลยเราไม่จำเป็นว่าจะต้องทำในสิ่งที่มันดูยิ่งใหญ่เกินไปเพราะเดี๋ยวเราอาจจะทำไม่ไหวนะคะ ไพ่สื่อว่าให้ทำแบบค่อยเป็นค่อยไปทำไปทีละเล็กทีละน้อยก่อนนะคะแล้วมันก็จะค่อยๆยกระดับนะก็จะเกิดเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้เองนะคะแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสหยิบยื่นสิ่งดีๆอาจจะมีโชคลาภนะคะจากคนที่มีชื่อเสียง คนที่มีตำแหน่งงานที่สูงกว่าเราก็ได้นะเป็นคนที่มีอำนาจบารมีที่สามารถช่วยเหลือคุณได้ปกป้องคุณได้ในยามที่คุณเดือดร้อนนะคะแล้วก็อย่าลืมนะมีความกตัญญูทำความดีตอบแทนกลับไปจะยิ่งทำให้คุณเป็นที่รักที่เมตตามากยิ่งขึ้นนะคะไพ่ Page of Wands ก็เป็นไพ่ของ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆการทำอะไรใหม่ๆที่มันจะดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะดีกว่าสิ่งเก่าอย่างแน่นอนดังนั้นเราอย่ายึดติดกับสิ่งเดิมๆถ้ามันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าอิ่มตัวแล้วเราไม่ได้พัฒนาแล้วแล้วก็มันไม่ได้ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าแล้วเราจงมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวคุณอยู่เสมอนะคะก็จะทำให้คุณได้ดิบได้ดีอย่างแน่นอนแล้วก็บุตรบริวารคนรอบข้างนะก็จะช่วยเหลือดีให้โชคให้ลาภนะคะใครที่เป็นเจ้าคนนายคนเป็นหัวหน้ามีลูกน้องมีบริวารรอบตัวเนี่ยก็จง ปกครองคนด้วยความยุติธรรมไม่ลำเอียงมีความเห็นอกเห็นใจกันนะคะลูกน้องก็จะเชื่อฟังคำสั่งนะทำตามคำสั่งที่คุณ บอกมาเนี่ยได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะคะและดาวเสาร์เนี่ยก็ยังหมายถึงบททดสอบแล้วก็ความอดทนด้วยนะคะมันอาจจะมีบททดสอบอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องอดทน ต้องพยายามมากขึ้นต้องใช้ประสบการณ์ ที่คุณได้สะสมมานานเนี่ยเอามาใช้ให้เต็มที่นะคะก็จะทำให้คุณผ่านความยากลำบากต่างๆไปได้นะถ้าเรามีสติอดทนมากพอผ่านได้อยู่แล้วนะคะแล้วก็อาจจะด้วยอานิสงส์ผลบุญที่คุณได้กระทำมาก็จะยิ่งทำให้คุณหลุดพ้นจากสิ่งเลวร้ายหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีต่างๆไปได้ แล้วก็ชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นนะดีขึ้นแบบทันตาเห็นกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณสามารถที่จะชัดเจนกับสิ่งที่ทำมากขึ้น ในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะมีสิ่งที่อยากทำเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ บางอย่างทำบ้างบางอย่างได้ทำแต่ก็ไม่สำเร็จนะแต่ก็มันยังมีเป้าหมายอะไรใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น แต่เชื่อเลยว่าคุณก็จะเจอสิ่งที่ดี เจอสิ่งที่เหมาะสมกับคุณ และเมื่อคุณได้เจอสิ่งที่ชัดเจนแล้ว มันเหมือนเป็นแรงจูงใจทำให้คุณอยากจะทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จก็ได้ แล้วก็ยังโดดเด่นในเรื่องของการใช้ความคิดไอเดียสร้างสรรค์นะคะ ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับความคิดนะเกี่ยวกับการใช้ ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ งานออกแบบ งานเกี่ยวกับศิลปะนะคะ หรืออาจจะเป็นทางด้าน งานตกแต่งภายใน เป็นนักเขียนนะแล้วก็อาจจะเป็น content creator ก็ได้นะคะนะช่วงนี้เป็นกันหลายคนเลย ก็จะมีความคิดหรือมีการใช้ไอเดียในการสร้างงานสร้างเงินที่ดีมากๆนะเหมือนความคิดสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้ หากคุณมีความคิดอะไรดีๆ มีไอเดียอะไรนะคะ อย่ามัวแต่คิดนะ อย่ามัวแต่ฝัน ก็แปลเปลี่ยนเป็นการลงมือทำจะทำให้คุณสามารถทำฝันนะทำในสิ่งที่คุณจินตนาการเนี่ยให้มันเป็นจริงได้นะคะ แล้วก็มีดวงของการเดินทางที่ดีมากๆ อาจจะเป็น ราศีนะคะที่ช่วงนี้เดินทางอยู่บ่อยๆ ยิ่งถ้าทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางนะเดินทางบ่อยอยู่แล้วก็ยิ่ง บ่อยมากขึ้นนะคะ แทบจะไม่ค่อยได้อยู่กับบ้าน หรืออาจจะต้องทำงานในลักษณะของนอกสถานที่บ่อยขึ้น จากที่ทำงานอยู่แต่ในออฟฟิศนะคะ ก็ต้องออกไปพบลูกค้าต้องใช้คำพูด ใช้การสื่อสาร การเจรจา ก็ขอให้สื่อสารด้วยความชัดเจน แล้วก็ถูกต้องนะคะ จะทำให้คุณดูน่าเชื่อถือมากขึ้นนะแล้วก็พยายาม ใช้คำพูดที่มันจะส่งผลดี อย่าไปพูดไม่จริงหรือพูดให้ร้ายคนอื่น เพราะเดี๋ยวตัวเราอาจจะเดือดร้อนซะเองก็ได้นะ ก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนนะคะไพ่ Temperance นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ อาจจะเป็นเรื่องของงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ย้ายที่ทำงาน เปลี่ยนอาชีพเลยก็ได้นะคะ หรือโยกย้ายที่อยู่อาศัย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรืออาจจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตต่างๆ ที่เปลี่ยนไปก็ได้นะคะนะซึ่งการเปลี่ยนแปลงนั้น มันจะนำพาคุณไปสู่สิ่งดีๆ ไปสู่โอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวการทำอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงนั้นนะชีวิตของคุณดีขึ้นอย่างแน่นอนแล้วก็ เราควรที่จะปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงนั้นให้ได้ บนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่มันจะอยู่เดิมๆไปตลอดนะคะ มันก็ต้องผันเปลี่ยนไปตามกาลเวลา มันก็เหมือนตัวเราด้วยนะที่เวลาผ่านไปเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะนะแต่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะดังนั้นก็ขอให้คุณมีความขยันหมั่นเพียรหมั่นพัฒนาศักยภาพความรู้ของคุณอยู่เสมอ ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้รับโอกาสที่ดีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขอให้คิดดีทำดีพูดในสิ่งที่ดีไว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอวยพรอวยชัย ให้คุณทำอะไรก็ราบรื่นมากขึ้นนะคะ ปัญหาคลี่คลายอุปสรรคหมดไปนะชีวิตมัน จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าไม่มีทางตกต่ำอย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ